สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะ วันนี้เราเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง พลเมืองที่ดีของสังคมก็คือหน้าที่พลเมืองนั่นเอง นะคะหน่วยที่เราจะเรียนก็คือหน่วยนี้นะคะ สถานภาพบทบาทสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของ พลเมืองนะคะนักเรียนไปดูเลยนะคะ ความหมายของตัวแรกก็คือสถานภาพเขาให้ความหมายไว้ว่าตำแหน่งที่บุคคลได้รับการยอมรับจากสมาชิกในสังคมเช่นบิดามารดาลูกนักเรียนครูนะคะสำหรับบุคคลแต่ละคนมีหลากหลายสถานะนะคะจากในรูปเลยเพศและเชื้อชาติเป็นสถานภาพที่ได้มาตั้งแต่กำเนิดนะคะบางคนอยู่ เป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะนับเชื้อชาติไทยเชื้อชาติ อเมริกันต่างๆนานานะคะต่างเชื้อชาติกัน ต่อมามาดูตัวอย่างของสถานภาพที่ได้มาภายหลังนะคะก็คืออันแรกเลยทางอาชีพอย่างเช่นหมอครูตำรวจทหารนักบิน นะคะ ต่อมาสถานภาพทางการเมืองก็คืออย่างเช่นนายกรัฐมนตรี แล้วก็สมาชิกผู้แทนราษฎร นะคะมาดูตัวที่สอง มาดูความสำคัญนะคะของสถานภาพบ้างเขาบอกว่าสถานภาพเป็นสิ่งเฉพาะบุคคลนะคะที่จะทำให้บุคคลนั้นแตกต่างจากผู้อื่นนอกจากนี้สถานภาพนะคะยังเป็นสิ่งที่กำหนดว่าบุคคลนั้นมีหน้าที่ปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไรนะคะมีหน้าที่รับผิดชอบอย่างไรในสังคมเช่นครูเป็นบุคคลที่ทำหน้าที่ให้การศึกษาแก่นักเรียนส่วนทหารเป็นบุคคลที่ทำหน้าที่ปกป้องประเทศนะคะ ต่อมา มาดูของหัวข้อที่2บทบาท นะคะบทบาทเขาให้ความหมายไว้ว่าการปฏิบัติตามหน้าที่ที่สังคมกำหนดอย่างเช่นบทบาทของบิดามารดาก็คือการอบรมเลี้ยงดูบุตรบทบาทของผู้พิพากษาก็คือการพิจารณาและตัดสินคดีความบทบาทของนักเรียนก็คือการศึกษาเล่าเรียนนะคะส่วนความหมายของบทบาทก็คือบทบาทเป็นสิ่งที่กำหนดความรับผิดชอบของบุคคลต่างๆในสังคมการปฏิบัติตนตามบทบาทช่วยให้สังคมเกิดความเป็นระเบียบนะคะแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขด้วยนะคะเขาบอกว่าบทบาทของบุคคลครอบคลุมหลายประการอย่างเช่นบิดามารดานอกจากจะเลี้ยงดูบุตรแล้วนะคะยังต้องอบรมสั่งสอนแล้วก็ดูแลรักษาพยาบาลเมื่อบุตรเจ็บป่วยก็คือเป็นพ่อเป็นแม่เวลาลูกเจ็บป่วยก็ต้องคอยดูแลนะคะ ต่อมานะคะมาดูสิทธิบ้างนะคะสิทธิเขาให้ความหมายไว้ว่าอำนาจอันชอบธรรมนะคะที่จะกระทำการใดๆได้อย่างอิสระโดยได้รับการรับรองจากกฎหมายนะคะประโยชน์ที่กฎหมายกำหนดให้บุคคลก็อย่างเช่นการให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับชีวิตของบุคคลนะคะใครจะมาทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งบาดเจ็บหรือตายไม่ได้นะคะส่วนความสำคัญของสิทธินะคะสิทธิจะทำให้บุคคลได้ทราบถึงสิ่งที่บุคคลสามารถแสดงออกหรือเรียกร้องได้เนื่องจากสิทธิเป็นสิ่งที่บุคคลได้มาโดยกฎหมายดังนั้นบุคคลจึงสามารถใช้อำนาจที่กฎหมายรับรองนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองนะคะการละเมิดสิทธิของบุคคลถือว่าขัดต่อกฎหมายการไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นทำให้สังคมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็จะมีสิทธิในการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะสิทธิของแต่ละบุคคลก็คือประกอบอาชีพสุจริต ต่อมาเสรีภาพนะคะเสรีภาพเขาให้ความหมายไว้ว่าความเป็นอิสระของบุคคลที่จะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งภายใต้ขอบเขตของกฎหมายนะคะอย่างเช่นเสรีภาพในการนับถือศาสนาเสรีภาพในการเดินทางและเลือกถิ่นที่อยู่เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะคะ ส่วนความหมายของเสรีภาพก็คือประชาชนสามารถจะทำสิ่งใดต่างๆนะคะตามเสรีภาพที่ตัวเองได้รับภายใต้ขอบเขตของกฎหมายหรือไม่ขัดต่อขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมและ ศีลธรรมอันดีงามของประชาชน นะคะจากในรูปนะคะประชาชนคนไทยนะคะมีเสรีภาพในการนับถือศาสนาต่างๆเลยนะคะ ต่อมา สุดท้ายหน้าที่นะคะหน้าที่ก็คือเขาให้ความหมายไว้ว่าสิ่งที่บุคคลต้องปฏิบัติหรืองดเว้นการปฏิบัติอย่างเช่นการรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปหน้าที่ก็คือจะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งการเสียภาษีก็คือเป็นหน้าที่ของผู้ที่มีรายได้นะคะส่วนความสำคัญของหน้าที่ก็คือการกระทำตามหน้าที่ของบุคคลนะคะจะทำให้สังคมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างเช่นตำรวจมีหน้าที่ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมดังนั้นถ้าตำรวจทำตามหน้าที่ นะคะของตนเองไม่กระทำผิดหรือเป็นไป เป็นเครื่องมือของผู้ที่มีอิทธิพลนอกจากจะทำให้อาชญากรรมลดน้อยลงแล้วยังช่วยให้สังคมเกิดความสงบสุขด้วย นะคะก็คือในรูปนี้ก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไปก็คือไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ที่มีรายได้ก็จะไปเสียภาษี นะคะแบบฝึกหัด ตัวนี้จะเป็นแบบตัวอย่างที่คุณครูทำขึ้นมาให้หนูดูนะคะจากในรูปให้นักเรียนสังเกตและตอบคำถามบุคคลในภาพมีสถานภาพเป็นอะไร นักเรียนนะคะและบุคคลในภาพได้รับสิทธิด้านใดก็คือได้รับการพัฒนาสิทธิในการศึกษา นะคะ ต่อมาข้อที่2บุคคลในภาพมีเสรีภาพด้านไหนแต่ละคนนะคะ ก็คือการนับถือศาสนา บุคคลในภาพมีหน้าที่อย่างไรก็คือมีหน้าที่สืบทอดศาสนา แล้วก็เป็นผู้นำในการประกอบพิธีกรรมในทางศาสนา นะคะ ต่อมานักเรียนมาดูจากในรูปนะคะจากภาพบุคคลที่มีหน้าที่ทำอะไร ก็คือไปใช้สิทธิเลือกตั้งเอง บุคคลในภาพมีเสรีภาพอย่างไร ก็คือเสรีภาพในการเลือกบุคคลเข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวแทน ของประชาชนนะคะ ก็คือเลือกใครก็ได้เป็นเสรีภาพของเรา ทีนี้เป็นงานของหนูนะคะ ให้เขียนวันที่ลงสมุดนะคะ วิชาสังคมศึกษา เขียนวันที่เป็นวันจันทร์ที่ 2 เดือนสิงหาคม 2564 นะคะ แล้วก็เขียนโจทย์เลยให้นักเรียนเติมข้อความลงในช่องว่างให้ถูกต้องและสัมพันธ์กัน ให้นักเรียนเขียนด้วยปากกานะคะ นักเรียนบอกความหมายของแต่ละตัวเลย ข้อที่ 1 บทบาท นักเรียนก็บอกความหมายเลยบทบาทคืออะไร นะคะ อันนี้คุณครูจะอ่านแค่โจทย์ให้ฟังนะ ไปอย่างรวดเร็วนะคะ ข้อที่2เขาให้ความหมายว่าเป็นอิสระของบุคคลที่ทำสิ่งต่างๆตามที่กฎหมายกำหนด ความหมายของมันคืออะไรนะคะ ต่อมาสิทธิความหมายคืออะไร นะคะ นักเรียนก็ตอบเลยนะคะ ต่อไป ข้อที่ 4เขาให้ความหมายว่าสิ่งที่ปฏิบัติหรืองดเว้นการปฏิบัติ คืออะไรที่เราเรียนมานักเรียนก็เขียนลงไป อันนี้ก็คือฐานะตำแหน่งหรือสิทธิหน้าที่ที่ได้รับจากการยอมรับจากสมาชิกของสังคมคืออะไรนักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ งานมีแค่นี้นะคะ 5 ข้อ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ พอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ